เป็นไงครับผ่านมา ห้า ข้อแล้ว ต่อไปเป็นข้อที่ หก ข้อนี้โจทย์บอกว่าใบพัดอันหนึ่งมีโมเมนต์ความเฉื่อยอ่าอ่านโจทย์แล้วเราก็ต้อง รู้นะว่านี่คืออะไร <laughs> นี่คือตัว I ใช่ไหมครับ โมเมนต์ความเฉื่อยมีค่าเท่ากับ C กิโลกรัม เมตรยกกำลังสอง ความเร็วเชิงมุมเป็นฟังก์ชันของเวลา นี่คือตัวโอเมก้าของเรา แต่ว่ามันคูณกับ t กำลังสอง นั่นหมายความว่าถ้าเวลาเพิ่มขึ้นโอเมก้าก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ โจทย์ให้เราหาอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไล่ไปทีละข้อนะครับ เริ่มจากข้อ A โจทย์ให้เราหาโมเมนตัมเชิงมุม L ของใบพัดที่เป็นฟังก์ชันของเวลา นั่นหมายความว่าตัวนี้ก็ก็ติด t ไว้นะครับ ติดตัวแปร t ไว้ก่อนนะ ก็คือในที่นี้ก็คือ t กำลังสองใช่ไหม โอเคล่ะ ตัวแรกนะครับก็คือโมเมนตัมเชิงมุม เราใช้สูตรไหนได้บ้าง เราอาจจะใช้สูตรตัวนี้ครับ ถ้ากรณีที่เขาให้ค่า moment of inertia มา แล้วก็ I omega เลย คราวนี้ก็ตรงตัวครับ ก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ I ของผมก็คือ สี่ เนาะ เดี๋ยวผมเอาหน่วยออกแล้วกันมันจะได้ไม่ดูรกนะครับ ส่วนโอเมก้าคือเท่าไหร่ครับ ห้าร้อย หน่วยเรเดียนต่อวินาทีเอาออก แต่ว่ามันก็ยังติด t กำลังสองอยู่ด้วย เพราะว่าตอนนี้คือเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของฟังก์ชันของเวลา ดังนั้นข้อนี้โมเมนตัมเชิงมุมก็คือ ห้า สี่ ยี่สิบ มีศูนย์อีก สอง ตัว สองพัน t กำลังสองนะครับ ก็ตอบไปแล้วนะครับในส่วนแรก ทีนี้โจทย์ยังถามต่อไปอีกว่าโมเมนตัมเชิงมุมที่เวลา สาม วินาที อันนี้ก็คือการแทนค่า t เท่ากับ สาม ลงไปเนาะก็เหมือนเดิมครับ เราก็เอา L จากข้อด้านบนมาก็คือ สองพัน คูณกับ t กำลังสองใช่ไหม ทีนี้เราก็แทนค่า t เข้าไป ซึ่งโจทย์บอกว่ามันคือ สาม เนาะสามกำลังสองก็เป็น เก้า เก้า สอง สิบแปด แล้วก็ยังมีศูนย์ตามมาอีก สาม ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม L นะครับ L ก็จะมีค่าเท่ากับกิโลกรัมเมตรกำลังสองต่อวินาที สำหรับข้อ B โจทย์ให้เราหาแรงบิดสุทธิอะไรคือแรงบิด <laughs> มันคือ torque นั่นแหละนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นภาษาทั่วไป หรือในทางวิศวะเขาใช้คำว่าแรงบิดไหมไม่แน่ใจนะครับ มันก็คือ torque สัญลักษณ์ของเราก็คือตัวนี้แหละนะครับ ถามว่าข้อนี้เราจะใช้สูตรไหนในการหาค่า torque หรือว่าแรงบิด ก็ถ้าเขาให้ I มาใช่ไหม torque เราก็เอา I คูณกับอัลฟาแต่ว่าข้อนี้ครับโจทย์ไม่ได้ให้อัลฟามา โจทย์ให้โอเมก้ามา อย่าลืมนะครับ ความสัมพันธ์ของอัลฟาตรงนี้ครับ มันก็เกิดจากการเรา diff โอเมก้าเทียบกับเวลาเนาะแสดงว่าตัวนี้เราก็จะ diff โอเมก้าก็คือ ห้าร้อย t กำลังสองใช่ไหม diff แล้วก็ ห้า สอง เป็น สิบ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งพัน t นะครับ ได้ หนึ่งพัน t นี่คืออัลฟาดังนั้น ดังนั้น <laughs> เราก็จะแทนนะครับ ค่าของอัลฟาลงไป i คือ สี่ นะครับ ส่วนอัลฟาก็คือ หนึ่งพัน t แต่ข้อนี้เขาบอกให้เราหาอะไรบ้างเอ่ย หาสองอย่างใช่ไหม ซึ่งเป็นฟังก์ชันของเวลาก็คือตัวแรกนี่แหละตอบแล้วนะครับ ก็เขียนใหม่ก็ได้ก็กลายเป็น สี่พัน t นะครับ เหนื่อยแย่เลยครับ ตั้ง สี่พัน t <laughs> บิดตั้ง สี่พัน t ลองแรงบิดนะครับ อ่ะ แล้วก็เขาให้หาแรงบิดที่เวลา t เท่ากับ สาม วินาทีก็ torque ที่เวลา t เท่ากับ สาม วินาที เขียนแบบนี้ก็หมายความว่าเราจะแทนค่า t เท่ากับ สาม ลงไปนะครับ สาม สี่ สิบสอง ศูนย์ก็ตามมาอีก สาม ตัว ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ torque ของค่านี้ แต่อย่าลืมใส่หน่วยด้วยนะ torque ก็คือนิวตันคูณกับเมตรนะครับ ก็ผ่านพ้นไปสำหรับโจทย์ในข้อที่เออเออเออข้อที่ หก นะครับ ข้อนี้ไม่ได้ยากเนาะ จริงๆแล้วทำให้ดูไม่ได้ยากสักข้อครับ จะยากตอนไหนครับ ตอนสอบครับ ยากทุกข้อเลยนะครับ สู้ๆ